EP ที่แล้วเราได้ไปตามรอยซีรีส์ชื่อดังอย่าง Crash Landing on You ที่ทะเลสาบเลคเบรียนส์ในเมืองไอเซลวอลและสะพานแขวน Sigriswil Panorama Bridge EP นี้เราจะมาขึ้น 2 ยอดเขาชื่อดังในสวิตเซอร์แลนด์อย่างยอดเขา Grindelwald First และ jungfrau จะเป็นยังไงไปดูกัน มากันแล้วครับกับเช้าวันที่ 4 อากาศปิดอยู่แต่ว่าไม่มีฝน วันนี้เราน่าจะพอขึ้นเขาได้ ก็ลองดูช่วงเช้าอาจจะไม่มีฝน แต่ว่าพอช่วงบ่ายก็จะมีฝนพรำๆสุดๆ เดี๋ยวลองดูวันนี้เราจะไปกันที่ Grindelwald ขึ้นเขา Grindelwald แล้วก็อาจจะได้เล่น Grindelwald First เป็นคล้ายๆเครื่องเล่นที่เป็น Paragliding แล้วก็ตอนบ่ายลองดูว่าเราจะได้ไปเที่ยวไหนบ้าง เพราะว่าตามพยากรณ์อากาศกันไปเป็นช่วงๆเลยตอนนี้ อากาศไม่ค่อยดี อันนี้ก็คือวิวจากห้องพักเราสวยและน่ารักมาก ก็มันเป็นลักษณะห้องพักแบบคล้ายๆ Airbnb นะ ที่เราถ่ายไปให้ดูก็ Facility ครบครันแล้วก็ทำอาหารได้ด้วย อย่างที่เห็นกันก็คือเราทำอาหารกินกันเองหลายมื้อเลยสำหรับวันนี้มื้อเย็นเราจะมี local คนขับรถคนช่วยดูแลเราที่เราให้มาดูแลเราในทริปเนี้ยเขาจะมาทำชีส fondue ให้หนึ่งในอาหาร signature อีกอย่างหนึ่งของสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมมาลองดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหน ก็เดี๋ยวไปเช็คสภาพอากาศกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยดีกว่าล้อหมุน8:30นะจ๊ะไปเรามาแนะนำเพื่อนร่วมทริปนะครับ เรามีน้องดาวนะครับผมแล้วก็มี
แล้วก็พี่ปาล์มนะคะ
ค่ะ
ก็เป็น
เป็นไกด์เราพูดว่าไกด์
ผู้นำทัวร์ของพวกเรา
เราพูดว่าเป็นผู้นำ
แล้วก็คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้านหลังนะคะ ผ่านมาครึ่งทริปแล้วเพิ่งแนะนำสมาชิกเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตัดลงนะ
ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะมาสวิตเซอร์แลนด์ก็ติดต่อพี่ปาล์มได้นะคะพี่ปาล์มดูแลเรื่องทริปเรื่องรถให้เนาะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ ค่ะค่ะ
โอเค ไปกันต่อเลย
ไป เดินทางต่อ โดย Grindelwald จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ใจกลางหุบเขาบนเทือกเขาบรุนซี Alps ที่รายล้อมไปด้วยทิวทัศน์สุดอลังการ ทั้งเทือกเขาอันยิ่งใหญ่ ทุ่งหญ้าที่สีเขียวขจี และอากาศที่บริสุทธิ์ โดยเราจะทำการนั่งกระเช้าจากสถานีขึ้นไปบนยอดเขา Grindelwald First กัน อยู่บนกระเช้านะครับ ขึ้น Grindelwald First อะไรประมาณนั้น
ใช่ Yes 25 นาทีบนกระเช้า
นั่งกระเช้า โหนานนะ นานอยู่ฮะ
ใช่
ครึ่งชั่วโมง
ก็ให้ดูวิวไปเรื่อยๆ เป็นวิวเมืองของ Grindelwald
แล้วก็เราจะเห็น jungfrau ปะเห็นปะไม่เห็นอันไหน
เห็น
เดี๋ยวถ่ายให้ดูเพราะอันเนี้ยพอขึ้น Grindelwald เราก็จะเห็น jungfrau อยู่ฝั่งตรงข้ามเพราะ
จะเห็นเราใช่
jungfrau มันจะสูงกว่า
ก็ขอให้อากาศดีคือดูพยากรณ์มาอากาศดีจนถึงแค่10 โมง และเราใช้เวลาบนกระเช้าจนถึง10 โมง
ก็ถ่ายบนกระเช้าไปก่อนแล้วกัน
<laughs>
อ่ะ ไปเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันบนกระเช้านะ
ใช่ อากาศอยู่ที่ประมาณ6 องศา
แต่
แต่ว่า
feel like
feel like ประมาณ1 องศา อืม
โอเคไป
ถึงแล้ว
Grindelwald
First
Fierce
เฟียสเหรอ
First อะไรสักอย่าง อันนี้อยู่บนยอดเขานะครับ ก็ข้างบนยอดเขาจะมี cliff walk ที่เป็นวงกลมๆ เข้าเดินขึ้นไปดูวิวได้อีก step หนึ่ง แล้วก็จะมีเครื่อง
ใช่ มี first view
ซิลแล้วก็เครื่องเล่นต่างๆ เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศ เราไม่ได้เล่นพวกที่เป็น glider ลงไป แต่เราเล่นเป็นเลือกเล่นเป็น mountain bike หรือ
Mountain Cart
mountain cart ลงไป
ปออยากเล่นไอ้เครื่องเนี้ย glider
ที่มันเป็นซูเปอร์แมน
เออแต่ว่าไม่ไหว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 แล้ววันนี้อากาศหนาวนะวันนี้คือแบบขึ้นมาก็คือ
เต้ไม่เล่น
feel like แบบ1-1นะจ๊ะ
เออ
เออ
แต่
อากาศแบบ
อากาศดีถือว่าฟ้าเปิดอยู่นี่อ่ะเรา
ดี เปิดเปิดฝั่งนู้นเปิดเออแต่ว่า
อ่า
jungfrau จะเปิดหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
เพราะว่าตรงนี้มันอยู่ติดกับ jungfrau แล้วก็ขับรถไปอีกนิดนึงก็จะถึง jungfrau แล้ว
ใช
โอเค่งั้นเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศที่นี่ไปฝากทุกคนกันนะ
ไปดีกว่า
ไป อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับที่มุมเอาไปถ่ายรูป ด้านหลังนู่น ก็เห็นเขา เราจะเดินขึ้นไป นี่ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกอันหนึ่งนะครับ เห็นวิวพาโนรามา 360ไหมจ๊ะ
360 เล
เอาหมุนกัน
ย อันนึงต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 ึง
ค่อยๆหมุน ค่อยๆสิ
เอาละ
แล้วกลับมาตรงนี้ นี่ครับก็จะเป็นจุดสูงสุดของ Grindelwald First สรุปอ่านว่าอะไร First ก็ได้ อากาศดีฟ้าเปิดวันนี้ใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศไปฝากทุกคนดีกว่าเหนื่อยเหนื่อยไหม เป็นไงจ๊ะ ฟินไหม
ดี แต่ว่ามีลมแล้วลมปะทะหน้า
หน้าแห้งหมดเลยเนี่ย <laughs> แตกหมดเลย อ่ะไปเดี๋ยวเก็บบรรยากาศไปฝากกันนะจ๊ะ
ไม่กล้ามองอ่ะทำไงดี อ๋อช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
อันนี้นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็น tourist spot ของที่ Grindelwald ก็คือ Cliff Walk นั่นแหละเห็นไหมมันจะ ไปยืนตรงสุดๆเลยแล้วก็ถ่ายไปเห็นน่าจะเป็น jungfrau นะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เขาเรียกเดินแง่งชะแง่งผาไปเนี่ยหมุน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 ไป เราไม่ค่อยมีเวลาเพราะฉะนั้นเราก็เอาเก็บเท่าที่ได้นะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเดินโชว์เลย เอาละครับเตรียมตัวเล่น Formula Melt นะครับ
ฮะ เขาเรียก mountain Cart นะ
มาถึงนี่เลย เอา Mountain Course นะครับก็คือมันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้
เอ อ อื
นี่แล้วมันก็จะลงไปทางอาจจะได้ยินเสียงกรี๊ดจากข้างบนนะจ๊ะ
ม
มันจะตรงไปทางนั้นแล้วก็ลงนู่นนู่นนู่นเห็นปะไม่รู้เห็นปะ อยู่ตรงนู้นก็เหยียบเท้า
<laughs>
ตอนนี้เรารอ safety instruction แล้วก็ปล่อยตัวเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็ลงไป เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าจะสนุกขนาดไหน ไป ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยครับ
น่ากลัวมาก
หลังจากเล่นคาร์ด
กลัวตกเขา แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่จะเล่นอีกอันนึงอยู่แถวๆนี้นะ
เหรอ อันนี้ใช่ไหม Throttle Bike แต่มันวิวอีกแบบหนึ่งไงดูสิ
อืม ใช่ก็เป็นวิวชิลๆไงก็ไหลๆไหลๆไป อันนั้นมันกลัวแบบมันไหลลงมากลัวตกเขามากมันมีเหวอยู่ข้าง
เอาเป็นว่าก็โอเคสำหรับคนที่ชอบความท้าทายก็สนุกดี ตอนแรกนึกว่าจะไม่สนุก
ๆเออ เฮ้ยสนุกมากแต่ว่ามันก็กลัวมันก็กลัว
ตอนแรกนึกว่าจะแบบช้าๆ แต่เราเร่ง
ไม่ช้าเลย
ความเร็วเองได้ไง
อืม น่ากลัวอยู่สำหรับคนกลัวความสูงก็ใช้ความระมัดระวัง <chuckles>
กรี๊ดมาตลอดทางเลย เดี๋ยวเรา insert เสียงกรี๊ดให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะไป
กลัว <chuckles>
ตามนี้ ลงมาก็มีวิว คือจุดสถานีที่เนี่ยมันจะมีตรง Grindelwald First เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3สถานีไม่รวมข้างล่างนะ สถานีที่2มันก็จะเป็นวิวอีกแบบหนึ่งก็สวยนะ พอขึ้นข้างบนมันก็จะเห็นแบบยอดยอดทิปๆแต่อันเนี้ยมันจะเห็นแบบเป็นพาโนรามาสวยเลยโอเค เดี๋ยวเก็บบรรยากาศตรงสถานีนี้ไปฝากกันแล้วเดี๋ยวเราลงกันละ ไป ก็เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับ Grindelwald และ Grindelwald First ถามว่าคุ้มไหมคุ้ม อย่าลืมนะ อย่างน้อยก็ต้องซื้อ half fare มาสำหรับการเดินทางแล้วก็การเข้าสถานที่พวกนี้
อืม
ถ้าไม่มี in case ไม่มี Swiss Pass
อืม
นะซื้อ half fare มาก็ เพราะว่าอย่าง
ใช่
2 อันนี้ก็ล่อเข้าไปเกือบ100แล้วสองอันที่หมายถึงคือ Grindelwald กับ
เรา 50
กิจกรรมแล้วก็ขึ้น
อืม
jungfrau เข้าไปอีกก็เกือบ100แล้วเพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกันพวกนี้
อืม อย่างค่าตั๋วของเราครึ่งราคาเนาะสำหรับขึ้น Grindelwald กับเล่นหนึ่งเครื่องเล่นเรื่องหนึ่ง activity เนี่ย50ฟรังแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าขึ้นและลงด้วยเคเบิลอย่างเดียวครึ่งราคาก็คือ32ฟรังณหน้านี้เนาะ ปลายตุลาคม
อันนี้จะเริ่มเข้า low นิดหนึ่งยังไม่ใช่ high มากราคากลางๆแล้วก็สรุปสำหรับ
อืม
Grindelwald ขึ้นไป
ใช่
คุ้มยังไงถ้ามาก็ต้องขึ้น
ใช่แล้ว
ถ้ามาหมายถึงถ้ามาบริเวณ interlaken แล้วก็ Grindelwald แล้วก็ไอเซนวอลอะไรพวกนี้
ใช่ว่ามันสวยมากนะ เพราะว่าจากมุมของ Grindelwald อ่ะก็คือมองได้360เนอะแล้วก็เห็น ยอดเขา jungfrau ด้วย
ใช่
ซึ่งจริงๆเราก็ไม่แน่ใจว่ายอดพอขึ้นไปแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่แน่ใจเลยว่ายอดนี่คืออันไหน
จะเป็นยังไง เพราะว่ามันมีหลายยอดมาก
ใช่ แล้วก็ช่วงที่เรามาแลกกับฟ้าหม่นแลกกับฝนตกก็คือเราจะได้วิวแบบ
ใบไม้เป็นสีมีหมอก
เนี่ย เป็น autumn ก็คือมีใบไม้เปลี่ยนสีมีสี
มีใบไม้เป็นสีมีหมอก
แล้วก็ มีหิมะด้วย อย่างที่เราขึ้นไปเนี่ยมีหิมะแล้ว
ใช่
แล้วก็บนยอด jungfrau ก็มีหิมะด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะไปขึ้น jungfrau ถ้าฟ้าไม่ปิดเนาะพอดีตอนนี้เที่ยงแล้ว แล้วก็พยากรณ์อากาศบอกว่าช่วงบ่ายฟ้าจะปิด
ไปติดตามดูว่าจะขึ้นไหมแล้วก็ขึ้นแล้วจะเห็นอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันต่อเลยไป
ใช่ แต่เดี๋ยวน่าจะไปแวะทานข้าวก่อนอีกนิดเอาวันนี้อากาศดี แต่ว่าพรุ่งนี้ก็ฟ้าจะเน่าเหมือนเดิม
ใช้คำว่าฝาเน่านะ
อืม
โอเคไป อาหารกลางวันของเราเราก็จะกินกันที่ด้านล่างในหมู่บ้าน Grindelwald นี้เลย โดยพอเราลงจากกระเช้า Grindelwald First มา เราก็มานั่งปิกนิกกลางหมู่บ้าน Grindelwald ได้ดูวิวภูเขาที่สวยงามทั้ง Grindelwald First และ jungfrau โดยอาหารที่เราทำเนี่ยเราทำกันมาเอง มีทั้งข้าวสวย หมูทอด ผัดวุ้นเส้น แถมด้วยยังมีน้ำพริกอร่อยๆจากพี่ปาล์มของเรา เสร็จแล้วเราก็ต่อกันเลย โดยสถานที่ต่อไปที่เราจะไปกันอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก Grindelwald โดยเราจะทำการขึ้นยอดเขา jungfrau ยอดเขา jungfrau นั้นจัดเป็นที่เที่ยวไฮไลท์1ใน 7 ยอดเขาของสวิตเซอร์แลนด์ที่มีความสวยงามต้องไปเยือนให้ได้สักครั้ง โดยด้านบนของยอดเขา jungfrau มีจุดชมวิวที่สามารถมองเห็นวิวเทือกเขาหิมะได้ไกลสุดลูกหูลูกตา และยังเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟที่สูงที่สุดใน europe นั่นก็คือสถานี jungfrau ยอร์กที่มีความสูง 3,454 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลเลยทีเดียว ขั้นแรกที่ขึ้นกระเช้าไปจะเป็นกระเช้าขนาดใหญ่ที่ได้เห็นวิวป่าเขาและหมู่บ้านด้านล่าง กระเช้าขึ้น jungfrau นะครับตอนนี้สภาพอากาศยังดีอยู่
ณตอนนี้เนาะไม่รู้ว่าขึ้นไปแล้วจะเป็นยังไง
แสงดีอยู่แล้วก็นี่ขึ้นกระเช้าอันใหญ่เริ่มเลย ก็เดี๋ยวเราต้องขึ้นกระเช้าแล้วไปต่อรถไฟที่มันจะเป็น scenario รอบเขา คนละเท่าไหร่นะเมื่อกี้
คนละ95แฟร์แล้ว นะ
half fare นะ95 Swiss Pass หรือ half fare ก็ลดครึ่งนึงเดี๋ยวไปดูกันต่อเดี๋ยวเก็บบรรยากาศในกระเช้าแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันบนรถไฟต่ออีกทีนึงไป ใช้เวลานั่งกระเช้าประมาณ 15 นาที ก็ถึงตรงกลางของเขา แล้วก็ต้องต่อรถไฟขึ้นไป ขอแอบบอกว่าถ้าขึ้นจากอีกด้านหนึ่งของ jungfrau เราจะได้เห็นรถไฟที่เป็นวิวสวยๆอีกแบบหนึ่ง ส่วนของเราเนี่ยเป็นรถไฟที่ตัดเข้ากลางหุบเขา แล้วมุ่งหน้าขึ้นยอดเขาโดยตรง อาจจะไม่มีวิวนะ
Top of Europe Top of Frau
หนาวมากนะคะ
นี่น้ำแข็งนะครับไอเนี่ยน้ำแข็งนะ น้ำแข็ง ก็มีลม แม่ค่อยๆขึ้น
จึง
Grindelwald Top of Europe นะครับ เกิดความรู้ jungfrau เนี่ยเป็นภาษาสวิตเซอร์แลนด์มาจากคำว่าสาวน้อย
ไม่ใช่ภาษาสวิตเซอร์แลนด์เป็นถ้าเกิดในภาษาเยอรมันเขาเปรียบเทือกเขาเนี้ยเป็นเหมือนสาวน้อย ก็เปรียบเสมือนว่าแบบเป็นสาวน้อยน่ารักว่างั้น
ขาวโพลนเชียร์ขาวจั๊วะน่าเจี๊ยะเชียร์
แล้วก็มีหิมะปกคลุมตลอดทั้งปีเนาะเพราะว่าอยู่บนความสูงเท่าไหร่นั้น 4,158
คือเหนือความสูงเหนือระดับน้ำทะเล 4,000 เนี่ยแล้วก็ความสูงจริงๆคือ 4,000 อะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ วันนี้เมื่อกี้เช็คภูมิอากาศเนาะประมาณลบเท่าไหร่นะ-6แต่ว่า
-6 feel like -14 -13 -14
feel like -13 แต่ตอนนี้หิมะตก ขาวโพลนเลยมองไม่เห็นอะไรเลยแม่สวยไหมคะ หนาวไหมคะ ถ่ายเป็นวิดีโอไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไป cap เอา
นี่นะครับผู้ประสบภัยอีกคนหนึ่ง ผู้ประสบภัยอีกสองคน
อ่ะมาดูฟ้าที่แท้ทรูถ้าเราขึ้นมาเมื่อเช้า หรือว่าถ้าเกิดมาในวันที่แบบอากาศดี
Crash landing on you นะครับเอามาถ่ายตรงนี้ ซึ่งมองไม่เห็น
<laughs> ตอนนี้มองไม่เห็น
เนี่ยดูหิมะสิหิมะเกาะอยู่แบบนี้อย่างนี้เลย หิมะตกหนักเลยจ้า ดูสิ ดูสิ
ขาวโพลนเลยข้างล่างอ่ะ ตอนแรกว่าจะลงไปเล่นเป็นเหมือน butterfly เนาะแต่ว่าเขาปิดไม่ให้ออก เพราะว่ามันอาจจะเป็นแบบ
เหมือนโซนที่ออกข้างนอกอ่ะเขาให้ปิดแล้ว
ลื่นหรือว่าแบบน่ากลัวไปหน่อย
มี ฟ้าปิดแล้วอาจจะมีลมเยอะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเราต้องอาจจะต้องรีบกลับแล้วเพราะว่ารถรอบสุดท้ายคือ4 โมงนิด
4 โมงใช่ รถบัสเอ้ยรถ train เนาะ
ๆก็มีเวลาอาจจะไปดูเห็นไกด์เราเขาบอกว่ามันมีร้านอาหารที่มันหมุนหมุนหมุนสรุปเป็นไกด์ไปเลยแล้วกัน
ไกด์ นับเป็นไกด์
เขาบอกมีร้านอาหารที่มันหมุนได้ก็คืออาจจะพอดูวิวได้แล้วก็กินแบบชิม
แต่ใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งแน่
ฮอตช็อกโกแลต เออ
ก็อาจจะไม่ได้
เดี๋ยวลองดู
ตอนนี้คือหิมะตกตกหนัก ตกแรงเลย
อ่ะขออนุญาตกลับเข้าไปก่อนนะครับ ผู้คนน่าจะเห็น อันนี้มันเป็นหอสังเกตการณ์ก็คือที่เราออกมานั่นแหละเขาสร้างเป็นหอไว้
อ่ะหมุนให้ดูรอบหนึ่งว่ามันขาวขนาดไหน
อันนับหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองสาม
ค่อยๆขาวจริงปะล่ะ
<laughs> โอเค
อ่ะไปขออนุญาตกลับหนาว อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับ ขาวโพลนหิมะ นุ่มๆฟูๆกระโดดลงไป
ต้องระวังนะ
เข้าคิวกันเยอะ เป็นไงบ้างคะ jungfrau Top of Europe ขาวโพลนไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้
ทุกอย่างขาวไปที่ไหนก็ขาว เรานี่ยังไงนะ
นั่นน่ะสิ
แต่ระวังลื่นเนาะเพราะว่าวันนี้หิมะแบบ
หิมะหนาฟูอะพอฟูฟูมันไม่แน่นมันก็จะลื่นนิดนึง
ระวังนะคะคุณไม้นะ
你哋啱先好興奮咁樣衝出嚟喎，冇啦，已經興奮已經
ระวังระวัง อู้อู้อู้
已經留低咗自己嘅
จากนักท่องเที่ยวจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแล้วนะ
留低咗自己嘅呢個。
ฮึบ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  อันนี้เขาเรียกว่า
มาดู
ปลาทูนะครับ
นอกจากข้างนอกที่สามารถชมวิวทิวทัศน์ยอดเขา jungfrau ที่ปกคลุมด้วยหิมะแล้ว ตัวข้างในอาคารสฟิงซ์เองก็มีการจัดแสดงนิทรรศการภายในอาคาร ทั้งโซนแสดงเรื่องราวการบุกเบิกการท่องเที่ยวยอดเขา jungfrau ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน การสร้างทางรถไฟและอาคารบนเขา และโซนชมวิวแบบพาโนรามา 360 องศา แต่น่าเสียดายที่โซนถ้ำน้ำแข็งพันปีอย่าง Ice Palace ที่รวบรวมผลงานศิลปะเป็นน้ำแข็งแกะสลักยังไม่เปิดให้เข้าชม และสภาพอากาศวันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราก็อดเล่นกิจกรรมต่างๆ ภายนอกของยอดเขา jungfrau โดยที่เที่ยวต่อไปที่เราจะไปก็อยู่ใกล้ๆกับยอดเขา jungfrau อย่างหมู่บ้านเล็กๆที่ชื่อ Lauterbrunnen เป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ถูกจัดให้เป็นพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติที่ใหญ่ที่สุดในประเทศสวิตเซอร์แลนด์รายล้อมไปด้วยหุบเขาสูง 1,000 เมตร และทิวทัศน์อันแสนยิ่งใหญ่ของเทือกเขา Alps ที่ตั้งตระหง่านอย่างสง่างาม โดยไฮไลท์ของหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นน้ำตกสตุตบัชน้ำตกที่สูงที่สุดในหมู่บ้านกับความสูง 300 เมตร น้ำที่ไหลลงมาจากน้ำผาสูงเนี่ยสูงมากและสวยมากให้เราได้ชื่นชมและถ่ายรูปกันอีกด้วย
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมืองชื่อ
Lauterbrunnen
ขออีกที
Lauterbrunnen ไม่รู้ ต้องถามน้องดาว
<laughs> ประมาณ
ขอสำเนียงหน่อยได้ไหมคะน้องดาว
Lauterbrunnen เมืองนี้มีอะไรดีนะครับเป็นดังเรื่องที่น้ำตกที่ตกออกจาก
หมู่บ้านที่มีน้ำตกผ่ากลางหมู่บ้าน
แล้วก็ตกมาจากแบบ
หุบเขา
ภูเขาใหญ่เลย
เออ
เดี๋ยวเราให้ดูคร่าวๆ มันอาจจะดู
ไม่หมู่บ้านน่ารักแหละ
ใช่ แต่น้ำตกมันอาจจะดูแห้งแล้งเนี่ยเห็นไหม น้ำตกมันอาจจะดูแห้งแล้งไปหน่อย มีเท่าที่เขาบอกว่ามันแห้งลงเรื่อยๆ
เอ๊ะเหมือนเขามีคนกำลังปีนเขาเหรอ
2-3 ปีก่อน เขายังน้ำเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันก็จะเหือดลงเรื่อยๆนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูเก็บบรรยากาศที่นี่กันต่อไป Lauterbrunnen นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ จากเมืองชื่อ
Lauterbrunnen ซึ่งเราอ่านถูกหรือเปล่าแต่ว่าจากวิวจากตรงเนี้ยก็คือน่ารักมากนะ
เนี่ยมันจะเป็น
คือจากโบสถ์ตรงนู้นใช่ไหมเดินข้ามสะพานมา แล้วก็เดินขึ้นมาอีกนิดนึงตรงเนี้ยมันจะเป็นทางเดิน
มันจะมีทาง เล็กๆทางเดินขึ้นชันชันขึ้นเขานิดนึง
เป็นแบบ spot ที่เป็นไฮไลท์เลยเหมือนกัน
เหมือนจะเห็นแบบ
ทั่วเมืองเออ
ครึ่งเมือง <laughs> ทั้งครึ่งเมืองเห็นทั้งแล้วก็เห็นทั้ง โบสถ์แล้วก็เห็นน้ำตกนู่นไง
ใช่ แล้วจริงๆหมู่บ้านเนี้ยน่ารักมากนะ เพราะว่าดูนู่นสิ มี รถไฟตัดผ่านหมู่บ้านแล้วก็รถไฟน่ารักมาก
ใช่ เดี๋ยวเราเก็บไปดูมันเป็นตัดรถที่นี่ก็มีสถานีด้วย Lauterbrunnen นี่ไงอยู่ตรงนี้เอง
อืม เออ
ไป งั้นเดี๋ยวไปกัน
เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วเข้าที่พัก
หิวแล้ววันนี้จะเป็น
วันนี้กินอะไรคะ
ชีส fondue
โอ้เดี๋ยวดูกัน
ของสวิสแท้ๆนะครับผม
ป่ะ
ไป
ลากันไปด้วยวิว
สวยๆที่ไม่ค่อยมีน้ำ
น้ำตก <laughs> เอานะ
โอเคไป
บ๊ายบาย
ตกเย็นเรากลับไปที่ที่พักของเราที่ไอเซลวอร์ด โดยดินเนอร์มื้อนี้เราจะทำ fondue ชีสกินกัน โดย fondue ชีสของที่เนี่ยจะเป็นแบบ original โดยพี่ปาล์มของเรามาปรุงสูตรของเขาเอง และเวลากินเนี่ยก็จะกินกับขนมปัง จุ่มลงไปในชีส fondue อันนี้ รสชาติอร่อยเลยแหละ มีกลิ่นของแอลกอฮอล์นิดหน่อย แต่ว่ารสชาติเพลินเลย
ให้คนแบบนี้ แบบนี้ค่ะ
แล้วค่อยยก
มันจะได้ยืดอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็เอามาใส่นะคะ
อื
แล้วก็หมุนอย่างนี้นะคะ
ม
อ้าว แล้วก็เป่าเป่าแล้วก็กินเลยค่ะ
ไม่ต้องเป่ากินเลย
ไม่ต้องเป่ากินเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ยืดขึ้นอ่ะ แล้วพี่ก็เอาขึ้น แล้วก็หมุนด้วยนะหมุนใช่ใช่ใช่
แล้วก็หมุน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 
ใช่ค่ะ หยิบเลยค่ะ หยิบแบบนี้แล้วเสียบเลย
แต่มันร้อนน่าดูเลย
ใช่เป่าก่อนด้วยเป่านิดนึง
ไม่ร้อนหรอก ไม่ร้อนกินเลย
ชอบจริงๆเลยชอบแกล้งกัน
สลัดไก่
เชียร์
เชียร์ Santé ค่ะ
Cheers.
ภาษาอะไรคะซองเต
Santé ภาษาฝรั่งเศสค่ะ
ซองเต
เรียกได้ว่า EP นี้เราก็ได้ทำการขึ้นยอดเขาที่ต้องขึ้นสักครั้งในชีวิตที่สวิตเซอร์แลนด์ครบตามที่เราต้องการแล้ว ถึงแม้ในยอดเขา jungfrau สภาพอากาศอาจจะไม่ดีมากนัก แต่อย่างน้อยเราก็ได้สัมผัสบรรยากาศกับสภาพอากาศที่อุณหภูมิถึงขั้นติดลบเลยสำหรับ EP นี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปของพวกเรา ขอบคุณครับ EP ถัดไปเราจะไปขึ้นยอดเขาอย่างสตัตซ์ฮอร์นยอดเขาที่สามารถมองเห็นทะเลสาบลูเซิร์นได้อย่างชัดเจน แทบจะทุกส่วน โดยครั้งนี้เราจะทำการนั่งรถรางโบราณ และขึ้นกระเช้าเปิดประทุนจะน่าสนใจมากแค่ไหน EP หน้าห้ามพลาดเป็นอันขาด
อืมอร่อย
อร่อยไหมคะ
แล้วก็หมุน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 
ใช่ นั่นแหละ
แล้วก็เอาเข้าปาก
แล้วก็เอามาวางตรงนี้แล้วก็เป่าเป่า ถ้าใครต้องการอันนี้อีกเราจะเอาไว้ข้างๆแบบนี้นะคะ
อืม
พอเราหมุนหมุนเสร็จเราก็จะมาจิ้ม
เอา
แบบนี้ค่ะ
เตะงับเลย
แล้วแต่คนชอบ
ไม่ร้อนหรอกนะนะ
อืม
ไม่ร้อนโอ้
พิซซ่าหั่นยังหั่นแล้วเนาะ
เนี่ย
ทานแล้ว
เป็นไง
กินแล้ว
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ
ซื้อกลับบ้านได้ค่ะ
ซื้อกลับบ้านกัน
เต้
<laughs> เริ่มวิดีโอแล้วนะ ทานอะไรกันคะ
fondue ค่ะ
fondue โอ้โห original เลยนะคะ
ฝีมือคุณปาล์ม
อ๋อขอบคุณมากค่ะ <laughs> ไหนอร่อยไหมคะ
น้องดาว อร่อยมากค่ะ
โอ้วันนี้เรามาสวิสเราต้องทานเอาไว้ <laughs> ไหนไหนไหนคุณพี่อันไหนคะอร่อยอันนี้ใช่ไหมโอ้โห สุดยอดเลยค่ะ <laughs> นี่ถูกใจเลย มาสวิสต้องไวน์สวิสแท้นะคะ ไวน์สวิสแท้แล้วก็ fondue สวิสนี่เป็นอาหารของสวิตเซอร์แลนด์เลยค่ะ โอเคนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ